กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามิหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยนะคะเฉพาะกิจนะคะ86เนาะ หลุดนะคะ เบิ้ล66ก็หลุดนะคะ พิเศษ855นะคะก็หลุด76เข้านะคะตัวเน้นตัวชอบให้หลุด7เนาะ73นะคะก็เข้านะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะ จับชุดวีนนะคะจับชุดวีนเข้าอยู่เนาะ3ตัว จับชุดวีน9นะคะ9 7 3นะคะเข้าอยู่9 7 3 3ตัวนะคะ ตัวรูดแล้วก็เข้าเนาะ4 5นะคะจับชุดวินเข้า4 5นะคะ แต่น้องสาวโซ่เจาะไม่เข้านะคะ3 3 7จับชุดวีนมานะคะ3 7ตัวเจาะเราก็มานะคะ2น้อยนะคะ8 4นะคะหลุดเนาะใบน้อยก็หลุดนะ ใครรูด4ก็มา4 5 4 8 4นะคะ ถ้าใครรูด5ก็มานะ5 5 5 4 4 5นะคะ ฝนตกนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าจะได้ยินเสียงน้องสาวโซ่เบาอยู่นะคะว่าปิดหน้าต่างแล้วนะคะเสียงฝนก็เบาลงแล้วนะคะ ฝนตกแบบนี้นะคะบรรยากาศน่านอนเนาะพี่น้องค่ะ ฝนตกแบบนี้บรรยากาศน่านอนนะคะช่วงนี้ก็ช่วงทำนานาเขียวขจีแล้วนะคะบางที่เนาะ บ้านหลานสะใภ้ก็เขียวขจีเลยนะพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ฝนทำท่าเฉยๆนะพี่น้องหยุดแล้ว ตกแป๊บเดียวหยุดแล้ว72บวกลบคูณหารก็25นะคะ 89นะคะบวกลบคูณหารก็จะเป็น28นะคะ39บวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น92ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น32บวกลบคูณหารนะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็น13สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้หลุดไปที่3นะคะ3 8 9 2ก็เด่นนะคะว่าจะเอา2ก็ไปเขียน8ไม่แน่นะวันที่8อาจจะมา8ก็ได้เนาะพี่น้อง หาวนอนแล้ว <laughs> ดึกแล้วนะพี่น้อง3003วันนี้ไม่ได้อัดคลิปดึกนะพี่น้อง ตอนเช้าพรุ่งนี้ไม่น่าทันนะคะ3113เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะพี่น้องน้องสาวโซ่ต้องไปทำงานแต่เช้านะคะ23 32 33 34 43นะคะ ของวันที่7นะน้องสาวโซ่นะคะ3553น้องสาวโซ่แบบโอ้เป็นวันที่แบบไม่อยากทำอะไรเลยนะพี่น้อง ของวันที่7นะเนาะวันที่7แทบจะเกือบจะไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะลงอีกทีก็บ่าย 2แล้วนะพี่น้อง3667เพราะมีพี่นะคะ มีพี่ FC เนาะพี่ธีรศักดิ์ก็แชทมาถามนะคะ เพราะพี่เขาจะตามตัวนี้นะ ตามจับชุดวีนนะพี่น้อง3773นะคะ3883 3993มาถามน้องสาวโซ่ไม่ลงแนวทางเม็ดเดียวหรอกับสายด่วนนะคะ เป็นวันที่แบบโอ้โห คือวันหยุดนี่พี่น้องวันอาทิตย์เนี่ย แทบจะไม่อยากลุกเลยนะพี่น้องส่งหุ้นแล้วก็หลับต่อนะ พอตื่นอีกทีหนึ่งก็นู่นเนี่ยพี่น้องบ่าย 2อะ แล้วมานั่งอัดคลิป มันมีนะพี่น้องช่วงที่แบบเราไม่อยากทำอะไรเราอยากพักผ่อนนะ ร่างกายคืออยากพักผ่อนให้เต็มที่นะพี่น้อง มีนะคะ แต่ว่า น้องสาวโซ่ก็ไม่เคยลืมที่จะต้องลงนะ ขนาดป่วยแค่ไหนก็ยังลงเนาะพี่น้อง ขนาดว่าเหนื่อยนะแบบเหมือนชีวิตชีวาที่แบบ ไม่อยากทำอะไรแล้วอยากนอนอะวันนี้อยากนอนพักผ่อนอยากนอนให้เต็มที่พอตื่นขึ้นมา มันก็แบบ ไม่ลงแนวทางก็ไม่ได้นะ คือแนวทางนี้นะคะก็ดีกับน้องสาวโซ่เนาะ ก็พอมีค่านมค่าเน็ตนะคะ เนาะพี่น้อง ก็คือค่าเน็ตก็จะมีพี่ๆนะคะ PFC เนาะให้ค่าขนมไปนะคะ คุณพี่นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณพี่สมชายเนาะคุณพี่ธีรศักดิ์นะคะพี่น้อยคนสวยนะของน้องสาวโซ่นะคะ แล้วก็ พี่สารคามเนาะ นะคะ ก็มีหลายท่านนะคะอาจไม่ได้เอ่ยนามเนาะ นะคะหลายท่านเลยทีเดียวนะคะที่ได้ สนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนการเขียนนะคะพี่น้อง ค่าขนมค่านมค่าเนยนะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น3883นะคะ3113 3223นะคะ3993อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น36นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะที่เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะที่คอยสนับสนุนนะคะคอยกดไลค์กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้ได้กลับคืนเป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านของน้องสาวโซ่ด้วยนะคะ แค่มีใจกดเลิฟกดไลค์ให้กับน้องสาวโซ่นะคะก็ ดีใจแล้วนะคะก็อย่าข้ามเนาะอย่าข้ามพี่โค นะคะมอบให้กับน้องโซ่ก็พอนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า